นะคะ พี่น้องระวังแตก เครื่องมือการเกษตรวีโก้เทค จดหมายน้อย
ไม่เสร็จเหรอ
ไปเสร็จ มีประกันไหม
อืม
มีรับประกันไหมคะ
เอ๊ะใน ในเฟซทำไมมันบอกว่าแถมไอ้นี่ด้วย ใบสี่นิ้ว อืม พอแล้ว เดี๋ยวดูกัน
ยังไม่ถึงสองชั่วโมงเลย
เป็นไรพอแล้ว
เอ้ย ยังไม่ถึงสองนาที ทำคลิปเลย
เออ ทำคลิปเหรอไม่เอา นี่เครื่องเจาะ
เครื่องใหม่นะคะเครื่องอะไรคูโบต้าเหรอคะ
เครื่องเจาะดิน
เครื่องเจาะดิน
วีโก้เทค
วีโก้เทค ไม้เอี่ยมเลยเหรอคะ
เครื่องสองจังหวะ มีสี่จังหวะกับสองจังหวะ สองจังหวะแรงจะดีกว่า
เจาะดินทำรั้ว ปลูกต้นไม้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ ก้านสิบนิ้วเอ ใบสิบนิ้ว ใบคู่ มีก้านต่ออีกแปดสิบเซน
ราคาแพงไหมคะ
ชุดนี้ห้าพันกว่าบาท ห้าพันสองร้อย เจ็ดสิบเอ็ดบาท
ตัวฝาเครื่องดื่มบำรุงกำลังใน
อืม
เครื่อง
หก สามศูนย์
เจาะดิน ทำหลุม
อ๋อถึงมีนาหกหก
ทำรั้วก็ได้ มีนาหกหกนี่มีนาหกเจ็ดนะคะ ที่ปีหกเจ็ดไม่กี่วันนี้นะคะ
อืม
หกหกกำลังจะผ่านนะคะ
อ๋อ อันนี้มันสี่พันกว่าบาท